สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับลุ้นเชียร์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเหมือนเดิมนะฮะยังอยู่ที่โซนยุโรปโปรแกรมทีมใหญ่ลงเล่นเพียบเลยแต่วันนี้ผมไปที่คู่เล็กแล้วกันนะครับก็เป็นเกมของกลุ่ม F เลือกเกมฮังการีกับไอร์แลนด์มาวิเคราะห์ฝากคอบอลนะครับคู่นี้ใครชนะอย่างน้อยๆนี่จบอันดับ 2 ไปลุ้นเพลย์ออฟแน่นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ @eak99 เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลหรือว่าใครอยากจะเข้ามาสอบถามทัศนะนะครับเข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนะก็สามารถติดตามได้เช่นกันนะครับ @eak99 ฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับสถานการณ์ของกลุ่มนี้นะครับจ่าฝูงในโปรตุเกส10 แต้มฮังการี8แต้มไอร์แลนด์มีอยู่7แต้มส่วนบ๊วยอาร์เมเนียมีอยู่3แต้มกลุ่มนี้มี4ทีมนะครับนัดนี้เป็นนัดสุดท้ายของทั้ง2ทีมนัดที่ผ่านมาฮังการีครับบุกไปชนะอาร์เมเนีย1-0 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะ3ชนะ2เสมอ2แพ้1ส่วนไอร์แลนด์นัดล่าสุดผลงานดีเยี่ยมเลยนะครับเปิดบ้านชนะทางด้านโปรตุเกส 2-0 ทำให้มีลุ้นในนัดสุดท้ายวันนี้อย่างที่บอกไปก็คือลุ้นสนุกแน่นอนนะครับเกมแรกเจอกันที่บ้านของฮังการีที่บ้านของไอร์แลนด์นะครับเสมอกันไป 2-2 นะครับ มาวันนี้นะครับเชื่อว่าก็น่าจะจัดเต็มด้วยกันทั้ง2ทีมไปดูฮังการีก่อนนะครับวันนี้เจ้าบ้านก็นำทัพโดยโซบอสไลน์นะครับเกมรุกก็จะมีทางด้าน วาก้ามีโรลันซันไลแล้วก็มีโบล่านะครับส่วนมิดฟิลด์ตรงกลางก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปก็มีทางด้านโซบอสไลแล้วก็รวมไปถึงอันเดรสชาเฟอร์ส่วนเกมรับคุณหนูคุณตาครับแบ็กซ้ายมิลอสเคอร์เคสแบ็กขวาใช้เนโก้คู่เซนเตอร์ก็จะเป็นทางด้านอาติล่าซาไลเล่นกับเบลลี่ออบานะครับส่วนไอร์แลนด์ชุดนี้ส่วนใหญ่เล่นในอังกฤษนะครับหน้าเป้ามีทางด้านแพรอตนัดที่แล้วได้ยิงโปรตุเกส2ลูกนะครับทรอยแพรอตนะส่วนมิดฟิลด์ก็จะใช้จอชคันเรนแล้วก็รวมไปถึงแจ็คเทเลอร์เกมรับโอไบรอันมีทางด้านนาธานคอนลินแล้วก็ดาร่าโอเชประตูเป็นเควินเคเลเฮอร์นะครับ บอลค่อนข้างสูสีเกมนี้เดิมพันสูงมากนะครับใครชนะอย่างน้อยๆเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะจบอันดับที่2เพราะว่าอีกเกมหนึ่งโปรตุเกสนะครับจะเล่นกับอาร์เมเนียซึ่งโปรตุเกสไม่น่าพลาดถ้าชนะโปรตุเกสก็จบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มแล้วก็จะได้ไปลุยฟุตบอลโลกในรอบสุดท้ายเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ผมซื้อใจเกมในบ้านของทางด้านฮังการีครับอาจจะสูสีแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเชื่อว่าฮังการีจะเบียดเอาชนะไอร์แลนด์ไปได้ในท้ายที่สุดนะครับคู่นี้เชียร์ไปที่ฮังการีส่วนอีกคู่หนึ่งก็เป็นการตัดกันระหว่างทางด้านอิตาลีกับทางด้านนอร์เวย์นะครับจริงๆคู่นี้นอร์เวย์ในโอกาสเข้ารอบสุดท้ายเนี่ยโอ้โหแทบจะ 100% เลยนะครับต่อให้อิตาลีชนะแต่ด้วยเงื่อนไขที่อิตาลีเนี่ยต้องชนะระดับ8ลูก9ลูกนะครับถึงจะเข้ารอบสุดท้ายแล้วก็จบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มแต่ผมเชื่อว่าอิตาลีก็คงขอเน้นชนะไว้ก่อนนะครับวันนี้นะฮะสุดท้ายแล้วชนะแล้วก็คงจะไม่ได้จบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มหรอกแต่ว่านัดแรกอิตาลีบุกไปแพ้นอร์เวย์มาเละเพราะฉะนั้นนัดนี้เล่นในบ้านก็คงจะขอเอาคืนด้วยการเก็บ3แต้มแล้วก็ไปลุ้นในรอบเพย์ออฟเอานะครับเพราะว่าอิตาลีเนี่ยลูกได้เสียเนี่ยเป็นรองนอร์เวย์ค่อนข้างเยอะผมเลือก2ทีมเจ้าบ้านนะครับค่ำคืนวันอาทิตย์ ก็ชี้ชัดฟันธงไปที่ฮังการีกับทางด้านอิตาลีนะครับ @eak99 นะครับอย่าลืมเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับ สวัสดีครับ